แม้ว่าแม่ฮ่องสอนจะเป็นจังหวัดหนึ่งในอาณาจักรล้านนา แต่มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแผกไปจากชาวเหนืออื่นๆ เช่น เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน เนื่องจากชนพื้นเมืองของแม่ฮ่องสอนเป็นชาวไตหรือไทยใหญ่ เอกลักษณ์นั้นสื่อได้ด้วยการแสดงฟ้อนไตที่มีลีลาท่าฟ้อนต่างไปจากการแสดงพื้นเมืองของท้องถิ่นอื่น ท่วงทำนองเพลงมีสำเนียงดนตรีพม่าแฝงอยู่ แต่ไพเราะน่าฟัง รวมทั้งแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ วัฒนธรรม การแต่งกายชุดไต ซึ่งเป็นชุดพื้นเมืองที่ชาวไตภาคภูมิใจ
โลโลหนึ่งสองสาม ครับบรรยากาศก็เป็นไปเรื่อยๆนะฮะเป็นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ กำนัน กำนันอมรนะฮะ กำนันอมรนี่ ครับท่านก็ นะครับมาขอพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยในวันนี้นะครับ เป็นกำนันที่ใจดีมากท่านนี้นะฮะ ครับบรรยากาศเป็นไปเรื่อยๆนะฮะเป็นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดจะอยู่ให้ท่านดำหัวจนหมดทุกคนครบทุกคณะนะฮะไม่ต้องรีบร้อนนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะฮะถ้าดำหัวท่านแล้วก็ออกมาด้านข้างเลยนะครับออกทางด้านข้างนะฮะออกทางด้านข้างเลยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกภาคส่วนด้วยนะครับ อ่า ครับตอนนี้ทางคณะของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะนำโดยท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะฮะแล้วก็ธิดารัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะ นะ <laughs> สองสามสองอ๋อครับ สวยมากเลยนะคณะกรรมการคัดเลือกของกาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะคัดเลือกนางงามได้เข้าตามากนะครับ นะครับส่งไปประกวดที่กรุงเทพมหานครนะฮะเราก็ได้ธิดามานะครับเป็นกุลสตรีรัตนโกสินทร์นะฮะเป็นนางงามของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่เองนะครับ นะครับซึ่งต้องขอขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดและคณะนะครับ ก็ชื่อเต็มๆนะก็บอกว่ากุลสตรีศรีรัตนโกสินทร์นะซึ่งทำชื่อเสียงให้จังหวัดเป็นอย่างยิ่งต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ครับ ทางท่านพลังงานจังหวัด สอง ก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะฮะที่ ส่งน้องนะฮะซึ่งเป็น นางสาวแม่ฮ่องสอนของเราไปประกวดนะได้ตำแหน่งกุลสตรีศรีรัตนโกสินทร์นะครับ ประจำปีนี้นะ คนแรก นะครับกัญญาพรป่าดู คนแรกของประเทศไทยไทยแลนด์เลยนะครับนี่เขาเรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นอย่างยิ่งนะนะครับเราเคยมีธิดาจาก ประกวดที่ประเทศจีนนะก็เคยมีได้แชมป์มานะแต่ครั้งนี้เราได้ประกวด กุลสตรีศรีรัตนโกสินทร์นะครับ โดยท่านวัฒนธรรมจังหวัดส่งเข้าไปประกวดนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ต่อไปนะฮะวัฒน พลังงานจังหวัดและคณะ กำลังเข้าคิวรออยู่แล้วรออยู่แล้วพลังงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ท่านณัฐกิจนะและคณะ ขอณัฐกิจและคณะและกันนะฮะ ท่านจะไปเข้าโรงเรียนอีกแล้วนะครับ นะครับมีความเจริญก้าวหน้าทุกอย่างอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับ <laughs> วันนี้ก็สนับสนุนอาหารเตาชีวมวลอะไรต่างๆนะฮะแปรรูปทางการเกษตรไปสู่ลดต้นทุนการผลิตนี่ท่านพลังงานจังหวัดนะวันนี้ก็มาลดน้ำขอพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับ เตาชีวมวลนี่เป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวนี้พลังงานทดแทนเขาเรียกว่าพลังงานทดแทน